กระสังสีส้มอุดมทรัพย์เป็นกระสังที่ออกแบบเป็นมงคลตามศาสตร์ฮวงจุ้ยผ่านพิธีปลุกเสก ด้านในจะมีพุทธคุณให้ครบเลยค่ะ ถ้าจะพูดถึงในเรื่องของการเงินนะคะ ต้องเป็นพุทธคุณนะโมพุทธายะที่อยู่ในพระคาถาเงินล้าน หลายคนนะคะ เอาของมงคลใส่ในกระสังเยอะมากๆ อยากให้การเงินดีขึ้น แต่เอ๊ะทำไมไม่ดีขึ้น เพราะของมงคลบางอย่างนะคะ เป็นของมงคลที่ไม่แรงในเรื่องของการเงิน ถ้าจะพูดถึงในเรื่องของการเงินต้องเป็นพุทธคุณนะโมพุทธายะที่อยู่ในพระคาถาเงินล้าน และอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะมีพุทธคุณของยันเศรษฐี มียันนำโชคให้ด้วยนะคะ ลงยันพลังตัวเลข สี่สองแปดเก้า และ หกสามเก้าห้า ให้ด้วย พุทธคุณครบจบในใบเดียวเลยค่ะ ไม่ต้องท่องคาถา และที่สำคัญนะคะ นอกจากจะฟรีค่าส่งมีของแถมให้ด้วยนะคะ จริงๆแล้วต้องในไลฟ์สดนะคะ พินถึงจะมีรหัสมงคลให้ ขออนุญาตในช่วงนี้ใครสั่งทุกช่องทางนะคะ ก็จะมีของแถมแล้วมีรหัสมงคลให้ด้วย กระสังสีส้มใบนี้คนเกิดวันจันทร์ วันอังคาร วันพฤหัส วันเสาร์ และวันอาทิตย์ใช้กระสังใบสีส้มอุดมทรัพย์แล้วเป็นมงคลเสริมการเงินโชคลาภและเสน่ห์เมตตาได้ดีมากๆเลยนะคะ